สวัสดีครับไม่เจอกันสักพักครับ วันนี้มากันอยู่ที่ใต้บันไดนะครับ มาดูว่า ผมนะที่เป็นคนชอบท่องเที่ยวเชิง adventure นะมีอะไร แนะนำบ้างวันนี้ ก็มาในวิวแบบนี้เลย นี่คืออุปกรณ์ใหม่ที่ผมได้มานะเป็นกระเป๋า จะเรียกว่าเซ็ตกระเป๋าก็ได้ที่หิ้วไปนะครับ ใช้แทน ลังพลาสติกนะครับ ตัวกระเป๋าผมแต่งอุปกรณ์ไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีถุงมือนะครับ ไฟฉายนะครับ ไฟฉายก็มีแบบ นะครับคาดหัวไฟฉายแบบแขวนนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญ ที่จะต้องมีนะครับ ในกระเป๋ามี อันนี้เข็มทิศนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าก็มีไว้นะครับ อันนี้ไว้ทำกิจกรรมนะครับ ก็หนังสติ๊ก มีดนะครับ เลื่อยนะครับ อ่ะ ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ อุปกรณ์จุดไฟนะครับ มีแท่งเป่าลม มีที่ลับมีด มีเชือกป่านนะครับ เอาไว้จุดไฟ เป็นตัว starter นะครับ มีไม้ขีดก็แล้วแต่ feel ว่าอยากจุดแบบไหนนะครับ แล้วก็มีแท่งไม้ขีดแท่งแท่งเหล็ก แท่งไฟนะครับ มีมีดอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นมีดเสริมนะครับ มีไฟแช็กนะครับ แล้วแต่ว่าวันนั้นรีบมากรีบน้อยนะครับ อยากจุดไฟเร็วแค่ไหน โอเค ดูข้างในกระเป๋ากันดีกว่าครับ ข้างในกระเป๋าก็มีเป็น feel แบบนี้ครับ นี่คือ แท่นก่อไฟนะครับ ก็ผมน่าจะเคยทำรีวิวไปแล้ว นะครับ แท่นก่อไฟ เก้าอี้นะครับ แผ่นรองก่อไฟนะครับ ก็คือพวกขี้ท่งขี้เถ้าอะไรเงี้ย ตัวนี้แบบไม่ติดไฟนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัว บังลม นะครับ อันนี้เป็นเตาฟืนนะครับ แบบ เป็นเตาเล็กๆนะครับ อันนี้เขียงสำหรับ แล้วแต่เราจะใช้ครับ สับไม้ก็ได้อะไรก็ได้เป็นฐานรองนะครับ ในนี้ก็จะมีประมาณนี้จริงๆในชุดนี้มันจะมี เป็นเก้าอี้สำหรับ เป็นโต๊ะไม่ใช่เก้าอี้เป็นโต๊ะสำหรับปิดตรงนี้ด้วย นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ ผมแนะนำเลยตัวนี้ราคาก็ไม่แรงด้วยเป็นคลิปสั้นๆ ผมซื้อมาประมาณห้าร้อยกว่าบาท แนะนำพับได้ด้วยเก็บได้ด้วยหิ้วไปไหนมาไหนผมว่าเหมาะมากๆ แล้วก็ถ้าใครสนใจตัวไหนอยากให้ผมแนะนำรีวิวเดี๋ยวผมรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกำลังว่ากำลังว่าจะรีวิวอุปกรณ์ตกปลาด้วยเพราะว่ามันก็ถือเป็นหนึ่งในกลุ่ม outdoor ที่ผมชอบมาก ผมตกปลานะมีเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้เก็บอยู่ตรงนี้ วันหลังถ้า ยังไงเดี๋ยวผมลองทำคลิปตกปลาเข้าด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนจะแคมป์อย่างเดียวก็คงไม่ไหว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ